ไปดูกันเลยกันแล้วกันนะคะ เอาเรื่องของการปรับครม.ก่อนนะคะ เรื่องของการปรับครม.ไปดูกันเลยกันแล้วกันนะคะ ตอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าครม.เศรษฐา 1/1 จะมีใครอย่างไรบ้าง ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าตามโผเลยค่ะ ตามโผที่ออกมาเป๊ะๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่ง ในราชกิจจานุเบกษาก็ได้มีการประกาศออกมาเรียบร้อย นั่นก็แปลว่าอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ได้รับการโปรดเกล้าลงมาเรียบร้อยนะคะ ให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี มีคุณสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี คุณปานปรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนะคะ คุณพงเพชรชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี คุณเศรษฐาทวีสิน รัฐมนตรีคลังพ้นจากความเป็นรัฐมนตรี คุณจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศ คุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยว คุณชยาพรหมมารัฐมนตรีเกษตร คุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตร คุณสมเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็คุณหมอชลน่านศรีแก้ว รัฐมนตรีสาธารณสุขพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้แต่งตั้งรัฐมนตรีดังต่อไปนี้นะคะ ให้คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรองนายกอีก1ตำแหน่ง ให้คุณพิชัยชุนหวชิระเป็นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ให้คุณจักรพงษ์แสงมณีเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก คุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก คุณจิราพรสินธุไพรเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายก คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะ คุณปานปรีพหิทธานุกร พ้นจากการเป็นรองนายก มีตำแหน่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะ คุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ค่ะ อันนี้สลับกระทรวงนะคะ มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา คุณอรรถกรศิริลัทธยากร เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร อันนี้เป็นโควต้าของพลังประชารัฐ แสดงว่าคุณสมบัติคุณไผ่ลิกไม่ผ่านนะคะ ก็มาเป็นสำรองอันดับหนึ่งก็คือคุณอรรถกรศิริลัทธยากร
อืม
มีคุณสุชาติชมกลิ่นค่ะ เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะ แล้วก็คุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลก็สลับตำแหน่งกันกับคุณเสริมศักดิ์นะคะ คุณสุดาวรรณจากรัฐมนตรีท่องเที่ยวก็สลับไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม และคุณสมศักดิ์เทพสุทินหลุดจากตำแหน่งรองนายกมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพียงตำแหน่งเดียวค่ะ
อืม ครับคือดูภาพรวมเนี่ยนะเราเอาเฉพาะในส่วนของ โควต้าของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะ คือของพรรคอื่นก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรหลักนะอย่างของรวมไทยสร้างชาติก็มีคุณสุชาติเข้ามาแต่รัฐมนตรีช่วยคลังคุณอะไรนะอดีตปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยก็ยังอยู่ในตำแหน่ง
คุณพิชัย
กฤษดาจินะวิจารณะ ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้แสดงว่า
เพิ่ม
รวมไทยสร้างชาติได้กำไรนะ ใช่ไหมได้เพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งหนึ่งเก้าอี้แต่ว่าสาระสำคัญของการ ปรับครั้งนี้อยู่ที่เพื่อไทยถ้าเราดูภาพรวมเนี่ยนะคุณนันทิยาคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่า อธิบายเรื่องเหตุผล เรื่องงานเนี่ยลำบากเลยนะ อาจจะโอเคเผ่าภูมิอาจจะมาช่วยเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตอะไรต่างๆแต่การปรับรองนายก อย่างคุณปราณปรีเนี่ยซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไปซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญทำให้คุณปราณปรีลาออกจากตำแหน่งเลยรัฐมนตรีต่างประเทศก็ไม่เป็นเนี่ยนะ ก็ ผมก็จะถามว่าแล้วจำเป็นอะไรต้องตั้งคุณสุริยะมาเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีคมนาคม นะ แล้วก็อย่างการสลับกระทรวงกันระหว่าง กระทรวงท่องเที่ยวกับกระทรวงวัฒนธรรม คุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลกับคุณ เสริมศักดิ์พงษ์พานิชอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าบอกว่า อีเวนต์ช่วงสงกรานต์ ประสบความสำเร็จได้รับการพูดถึงมากอ้าว แล้วคุณไปปรับเขาออกทำไมเอาคุณเสริมศักดิ์ซึ่งไม่ได้มีภาพลักษณ์ของคนที่จะเข้าใจเรื่องพวกนี้เลยเนี่ยนะ มาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวแทนแล้วเอาคุณสุดาวรรณไปเป็นรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมแทนอะไรแบบนี้ มันก็หาเหตุผลในเชิงเนื้องาน
<chuckles>
ลำบากเหมือนกันนะว่าจะอธิบายกันยังไง
ค่ะ ซึ่งการเมืองไทยก็จะมีลักษณะแบบนี้เสมอนะคะ เป็นลักษณะที่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเอาคนนี้มานั่งในเก้าอี้ตัวนี้ ทั้งๆที่ ยังนึกหาเรื่องเหตุและผลไม่ออก <laughs> แต่นึกหาเหตุผลในเชิงการเมืองเนี่ยนึกออก เนาะว่าเพราะอะไรทำไมถึงยังคงอยู่ เพียงแค่สลับตำแหน่งกันเท่านั้น แต่การไปสลับตำแหน่ง เราก็ยังนึกเหตุผลไม่ออกว่าทำไมเอาคนนี้ไปนั่งเก้าอี้ตรงนั้น เอาคนนั้นมานั่งเก้าอี้ตรงนี้ อย่างเงี้ย หลายคนก็ยังนึกเหตุผลไม่ออกเหมือนกันนะคะ เราค่อยๆไล่เรียงกันไปก็แล้วกันนะคะว่าคนที่ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าแม้แต่ ผลพวงที่เกิดขึ้นจากการปรับครม.ครั้งนี้ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้เห็นเนาะพี่ก้องเนาะ อย่างกรณีคุณปานปรีอะ
อืม
อย่างกรณีคุณปานปรีเนี่ย
ครับ
เราก็แทบไม่เคยได้เห็นว่า ก็ตำแหน่งรัฐมนตรีก็ยังอยู่ เพียงแค่เอาตำแหน่งรองนายกออก
อืม
แต่ทำไมคุณปานปรีถึงตัดสินใจ
อืม
ที่จะออกเลย ไม่เป็นรัฐมนตรีแล้วเลยนะคะ
ครับ
แม้แต่กระทรวงการต่างประเทศก็ไม่เอาเนี่ย